สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดู การลงทะเบียนโครงการม33เรารักกันนะครับผมผ่านมือถือนะครับแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ ลองมาตามกันดูนะครับผม ขั้นตอนแรกเราไปที่ เว็บไซต์นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับไปที่ม33เรารักกันนะครับผม ก็ตั้งแต่วันที่21นะครับ ถึง7มีนาคมนะครับแล้วก็ระยะเวลาโครงการก็สิ้นสุด31พฤษภานะครับรับเงินทุกสัปดาห์นะครับลองดู คุณสมบัติคร่าวๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูไทม์ไลน์นะครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบก็ลองอ่านไทม์ไลน์คร่าวๆดูนะครับ ไทม์ไลน์ก็ ตั้งแต่21นะครับลงทะเบียนวันแรก นะครับ สิ้นสุดการลงทะเบียน7มีนาคมครับผม แล้วก็สิ้นสุดโครงการคือ31นะครับพฤษภาคมครับ มีเบอร์ให้สอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติม สงสัยยังไงก็ สอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นนะครับ มีเบอร์นะครับ24ชั่วโมงถามได้ครับ ทีนี้เราจะมาดูการลงทะเบียนผ่านมือถือกันนะครับผม เพื่อนๆกดตามได้เลยนะครับ เริ่มจากประชาชนลงทะเบียนใหม่ปุ่มสีแดงนะครับผม อันนี้ผมทำจากหน้าจอโทรศัพท์จริงๆเลยนะครับอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับผม ดูตามเลยนะครับผม ก็อันดับแรกเขาก็จะให้เราอ่านนะครับแล้วก็ ให้เรากดยืนยันนะครับตรงติ๊กบล็อกเล็กๆนะครับผม ต่อไปก็จะให้ใส่เป็นข้อมูลนะครับก็คือเป็นชื่อนายนางนางสาวอะไรครับ แล้วก็นามสกุลนะครับผม เราก็ใส่ไปครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ ใส่ให้ครบให้ถูกต้องนะครับใส่หมายเลขบัตรประจำตัว ประชาชนนะครับในช่องถัดไป ก็13หลักก็นับให้ถูกต้องนะครับ ว่าเป็น บัตรของเราเราก็ต้องดูให้แม่นๆนิดนึงนะครับ ก็ ตรงช่องถัดมาก็จะให้ใส่เป็นเลข เล็กๆข้างหลังบัตรประชาชนนะครับก็เอาเลขข้างหลังบัตรมาใส่นะครับ ก็ต้องใส่ให้ครบเหมือนกันนะครับถูกต้อง แล้วก็ ใส่ตรงนี้เสร็จ จะมีให้ใส่ วัน เดือนปีเกิดนะครับ ก็เกิดเป็นปีอะไร วัน เดือนอะไร แล้วก็วันที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปให้ครบครับก็มีเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอาครับก็ใส่ เลือกใส่ให้ครบ นะครับ จังหวัดที่เราอาศัยอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ใส่ ให้ถูกต้องนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าถูกต้องก็ยืนยันนะครับ แล้วก็เราใส่เลข OTP นะครับผม อันนี้รอนิดหนึ่งแป๊บเดียวไม่นานครับ ได้เลขก็ใส่ได้เลยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมตรวจสอบผลการสมัครวันที่ 15 มีนาคมนะครับผมตามนี้ครับเรียบร้อยครับ เย่สำเร็จเรียบร้อย ครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับใช้เวลาก็ไม่เกิน5นาทีนะครับผมถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะครับตาม ข้อมูลที่ให้ไปนะครับมีเบอร์โทรได้24ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย